Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast brought to you by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท ไว้ใจ Lalamove ได้เลย ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้าน sub ด้วยนะครับ สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้นะครับเอาบทความจากคุณกูราฟเจน คุณกูราฟเจนเนี่ยเขาเขียนบทความที่ชื่อว่า Six Skills You Need to Become a Strategic Leader นะฮะ ผู้นำที่คิดเชิงกลยุทธ์นะฮะต้องมีทักษะอะไรบ้างนะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่า เขาอะประชุมไอ้พวก business review เนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วทุกครั้งที่ธุรกิจมีปัญหานะฮะยกตัวอย่างเช่นตัวเลขไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนก็กำลังจะออกความคิดเห็นใช่ไหม นะฮะมันมีบ่อยครั้งมากที่ ทุกคนมีความคิดมีความเห็น มีความกังวลมีวิธีการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนมากมาย แต่ไม่มีกลยุทธ์ นะฮะเขาเลยบอกว่าในฐานะผู้นำเนี่ยเขาบอกว่างานของเขาเนี่ยพอเขาเริ่มเห็นภาพนี้บ่อยขึ้นเขาบอกว่าไม่ใช่การตัดสินใจนะแต่มันเป็นเรื่องของการมองภาพรวม นะครับสังเกตรูปแบบที่คนอื่นอาจมองข้ามและสำคัญมากๆนำทีมพ้นความสับสนนะครับแล้วเขาบอกว่านั่นแหละคือผู้นำที่เชี่ยวชาญในเชิงกลยุทธ์นะครับผู้นำที่เชี่ยวชาญเชิงกลยุทธ์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับวิสัยทัศน์หรือเป้าหมายนะครับแต่ต้องมีชุดทักษะด้วยต้องมีวิสัยทัศน์หรือเป้าหมายด้วยแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นต้องมีชุดทักษะด้วย มันจะทำให้ คุณเห็นการเปลี่ยนแปลงก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเชื่อมโยงจุดต่างๆแล้วก็พาทีมผ่านความไม่แน่นอนได้นี่คือ6ทักษะนะครับของผู้นำเชิงกลยุทธ์ที่ผู้เขียนเขาบอกว่าเราต้องมีนะ ข้อที่1ก็คือ pattern recognition การเห็นรูปแบบนะครับคุณเคยสังเกตไหมว่าบางหัวข้อเนี่ยมักจะถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณเป็น people's manager นะคุณอาจสังเกตเห็นว่าสมาชิกในทีมหลายคนเนี่ยไม่สามารถบรรลุเป้าหมายส่วนบุคคล และไม่สามารถส่งงานตามกำหนดเวลาลาป่วยบ่อยขึ้นนะครับแม้กรณีแบบนี้อาจจะดูเหมือนเป็นกรณีเฉพาะบุคคล แต่มันอาจจะส่งสัญญาณให้เราเห็นถึงปัญหาที่ใหญ่กว่า นะครับบางทีไม่มี engagement บางทีไม่มีอะไรเงี้ยเขาบอกพวกนี้มันคือ pattern ทั้งนั้นเลยนะมันมีลักษณะของมันอยู่ หรือสมมุติว่าคุณเป็น product manager ก็ได้นะครับคุณเห็น mobile payment กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ซื้อที่มีอายุน้อยแม้ว่าตอนนี้รายได้ไม่เยอะ นะครับอาจจะไม่ได้รับความสนใจมากแต่คุณเห็นว่าเฮ้ยไอ้สัญญาณแบบนี้นะครับ อีกหน่อยมันจะใหญ่นะเราควรจะให้ความสำคัญคุณเห็น pattern ของมัน นะครับเพราะฉะนั้น คนที่เป็น strategic leader เนี่ยจะเห็นรูปแบบต่างๆเชื่อมโยงจุดต่างๆได้รวดเร็วนะครับจัดการปัญหาได้เร็ว คนพวกนี้หนึ่งอยากรู้อยากเห็นคือเวลาคุณอยากจะเป็น เห็น pattern ได้เนี่ยคุณต้องอยากรู้อยากเห็นว่าเอ๊ะ ทำไม นะทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่แค่อะไรอย่างเดียว คือมองหา why อ่ะ W H Y why นะครับ แล้วก็พยายามวิเคราะห์ นะว่ารูปแบบของเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกำลังบอกอะไรคุณบ้าง แนวโน้มมันคืออะไร นะครับ อันที่สองคือ system analysis system analysis เนี่ยเขาบอกว่าลองจินตนาการเหมือนกับ ใยแมงมุม นะครับในองค์กรของคุณเนี่ยนะครับมันก็มีแผนกต่างๆนะฮะ แล้วก็เชื่อมโยงถึงกันนะครับเวลาเรา คิดถึง system analysis เนี่ยเราจะคิดถึงจุดต่างๆ มากขึ้นไม่ใช่แค่แผนกของเราเอง นะครับเช่น เราทำเรื่องนี้มันจะส่งผลกระทบต่ออะไรบ้าง Engineer ทำเรื่องนี้ Sales กับ Marketing ส่งผลอะไรบ้าง นะฮะนี่คือลักษณะของการวิเคราะห์ของ System นะครับซึ่งจริงๆมันมีเครื่องมือนะเขาบอกว่า McKinsey 7S Framework อย่างเงี้ยนะครับก็เหมาะสมมากอันหนึ่งนะครับ อันที่ 3 คือ mental agility นะครับอาจจะเรียกว่าเป็นความคล่องแคล่ว นะฮะหรือว่าความ ยืดหยุ่นของความคิดก็ได้นะฮะ มันคือความสามารถในการปรับเปลี่ยนวิธีนะครับและแผนการทางความคิดของคุณนะฮะ ไม่ใช่มีแค่หนึ่งอันนะครับ คนแทบทุกคนเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าท่าไม้ตายอยู่ คือสมมติว่า ให้หัวหน้าใหญ่สุดเป็นคนเคาะทางเลือกเวลาเจอปัญหานะฮะให้คนนี้เป็นคนคิดก็อันนี้คือท่าไม้ตายท่าไม้ตายของบางคนคือระดมสมองให้มากที่สุดก็เป็นท่าไม้ตาย ซึ่ง เราก็จะใช้มันเวลาเราอยู่ในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานเพราะเราถนัดแบบนี้ที่สุดบางคนตั้งคณะกรรมการสมมตินะฮะนี่คือท่าไม้ตาย ไม่ได้บอกว่าอย่างไงผิดอย่างไงถูกมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้น แต่ สิ่งสำคัญก็คือเราจะมีท่าเดียวไม่ได้ นะฮะนี่คือ mental agility เราต้องมีท่าอื่น นั่นหมายความว่าเราต้องมีชุดความคิดอันอื่นเตรียมไว้ด้วย ไม่ใช่แค่ไออันที่เราถนัดที่สุด ดังนั้นเมื่อเรารู้สึกว่าสถานการณ์เนี้ยชุดความคิดเดิมเรามันอาจจะไม่พอ เราจะได้มีอาวุธอื่นเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับนี่คือ mental agility อันต่อไปคือ structured problem solving นะฮะการแก้ปัญหาแบบมีโครงสร้างนะครับ เวลาเราเจอ เรื่องยากๆแทนที่จะกระโดดเข้าไปแล้ว เหมือนกับเขาเรียกว่าไอ้ที่มันเล่นเกมตีหัวตัวตุ่นนะที่มันตีตรงนี้มันปุ๊บอันนี้มันก็แก้ปัญหาหนึ่งอีกอันหนึ่งผุดขึ้นมา ก่อนจะทำแบบนั้นเนี่ยนะฮะวิธีการคือเราต้องสำรวจก่อนว่าจริง ๆ แล้วโครงสร้างของปัญหาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่พอเราเข้าใจโครงสร้างเราจะแก้มันอย่างเป็นระบบนึกถึงเวลาเราแก้ปัญหาทางวิศวกรรม นะฮะการแก้ปัญหาทางวิศวกรรมมันไม่ใช่ว่าแบบโอเคเฮ้ยตรงนี้น้ำรั่วเอาตรงนี้เอาไปอุดน้ำรั่วหน่อยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น มันคือการ คิดถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าน้ำมันรั่วเนี่ยเพราะว่างานดีไซน์มันผิดหรือเปล่า ถ้างานดีไซน์มันผิดคุณไปอุดรูอย่างเดียวมันก็ไม่มีทางจบ ต้องไปแก้ที่งานดีไซน์แล้วผิดตรงไหน นะครับวิธีการอันหนึ่งที่ ควรใช้มากคือ 5 whys ของ Toyota คือการถามคำถามทำไมไปเรื่อยๆนั่นเอง ต่อมาเราเรียกว่า visioning หรือว่าการสร้างวิสัยทัศน์นะครับการสร้างวิสัยทัศน์นี่คือความสามารถในการจินตนาการถึงอนาคตอย่างชัดเจนและ เขาเรียกว่า vivid มีชีวิตชีวานะครับมันเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจทำให้คนเนี่ยเห็นภาพนะ การสร้างวิสัยทัศน์เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆกรณีเลือกตั้งล่าสุดเนี่ยนะฮะชัดเจนนะ สิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ทำเนี่ยมันคือแบบนั้นเลยคือมันคือการสร้างวิสัยทัศน์ว่าถ้าเลือกผมอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง การสร้างวิสัยทัศน์เนี่ย คือการทำให้ทุกคนเห็นว่าไกลที่ไกลๆตรงนั้นนะมันมีอะไรอยู่อย่างชัดเจน แบบที่ทุกคนเห็นแบบโอ้เห็นภาพเดียวกันนะฮะอันนี้คือลักษณะของการสร้างวิสัยทัศน์ สุดท้ายก็เรียกว่า political savvy นะครับเขาบอกว่า เฮ้ยผู้คนเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตทางการเมืองนะฮะมันเป็นสิ่งมีชีวิตทางการเมืองคือมีการเมืองอยู่ในผู้คน ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจไดนามิกของผู้คน นะครับ เวลาเราจะทำอะไรเนี่ยนะฮะเราต้องซื้อใจคนได้ด้วย ดังนั้นคุณจะทำ แบบมีกลยุทธ์แต่ ไม่เข้าใจคนเลยเนี่ย ไม่ได้ ดังนั้นการสร้างความสัมพันธ์สังเกตและเรียนรู้ผู้คนว่าคนคนนี้เขาถูกขับเคลื่อนด้วยอะไร จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ นั่นเองนี่คือ 6 อย่างของการเป็นผู้นำที่มีกลยุทธ์นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast presented by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Lalamove แล้วได้เลย Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your Pace Your Success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคา 990 บาท ทาง Shopee Lazada TikTok และ Line Official Account @mission to the moon.